ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับ สาเหตุการตั้งกรุงศรีอยุธยานะครับ อ่า ผมก็สืบ ตามหลักฐาน เท่าที่มีนะครับต้องไปหาหลักฐาน เก่าๆมาอ้างอิงนะครับเพื่อให้มัน ดูแล้วมันมีเหตุมีผลนะครับมันสอดคล้องมันเป็นหลักฐานที่ ถูกต้องที่สุดนะครับเท่าที่จะหามาได้นะครับ การตั้งกรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้น ในสมัยพระเจ้าอู่ทองเป็นปฐมกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยานะครับสาเหตุที่ตั้งเนี่ย ก็ สันนิษฐานว่าเจตนาที่จะให้เป็นนครหลวง ของสยามประเทศโดยตรงนะครับเพราะว่าเมื่อเขาตั้งขึ้นมาแล้วเขาก็แยกแยะออกนะครับ ว่าอยุธยา และสยามเทศนะครับและสยามประเทศอันนี้แผนที่เขียนขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ A map of the Kingdom นะครับ of Siam นะครับอันนี้เขียนโดยชาวฝรั่งเศสนะครับ Siam หรือสยามก็คือภาษาฝรั่งเศสนะครับแต่เขาออกเสียงเป็นแบบฝรั่งเศสนะครับ เป็น Siam นะครับ ทีนี้ การตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบสาม นะครับ ตรงกับสมัยพญาลิไทยเจ้าเมืองสุโขทัยนะครับสุโขทัยเขาจะอยู่เป็นสยามตอนบนนะครับอันนี้เขาเขียนเป็น Upper Siam นะครับ แล้วสยามตอนล่างก็จะเป็น Lower นะครับ Lower Lower Siam ก็อยู่ตอนล่างก็คือภาคใต้นะครับที่เขาไล่ลงมาถึงนครศรีธรรมราชสุดลงไปนู่นแหละครับใต้ล่านั้นเป็นเขตของสยามประเทศในจารึก สุโขทัย ซึ่งตอนนั้น เป็นเพียงศูนย์ศูนย์กลางใหญ่ทางภาคเหนือที่ดูแลแทนดูแลแทนเมืองราชนะครับทีนี้ ลูกหลานเมืองราช กลุ่มอำนาจเดิมเพราะว่า คนที่กู้เมืองสุโขทัยอำนาจหลักก็คือพ่อพ่อขุนผาเมืองนะครับเจ้าเมืองราชนะครับทีนี้ลูกหลานของพระองค์ก็ลงไปตั้ง กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางแทนนครหลวงเดิมนะครับเพราะว่านครหลวงเดิม เป็นการดูแลสองประเทศนะครับระหว่างกัมพูชาเทศฝ่ายมหายานตอนล่างนะครับแล้วก็ สยามเทศก็เสียมราชศรีโสพลพัตตบองนะกับเมืองเมืองนครหลวงนะ เป็นของสยามเทศลงมาตั้งนะครับเพื่อดูแล สยามทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ดูแลทางนี้ นะดูแลด้านละด้านตอนล่างทางนี้ก็คือฝ่ายมหายานนะครับ ฝ่ายมหายานตอนนั้นฝ่ายมหายานก็ยังไม่ได้มากุมอำนาจนะครับยังไม่มากุมอำนาจแค่ว่า แต่งงานนะครับพระพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแต่งแต่งกับพระมเหสีที่ เป็นกัมพูชาตอนล่างนะครับที่เป็นมหายานนะครับ นะครับตามหลักฐานเป็นอย่างนั้นแต่พระองค์เป็นชาวสยามเป็นคนสยามโคกสยามคุกนะครับ แล้วก็มีลูกเขยเป็นลาวนะครับคือพ่อขุนผาคำว่าผานี่มันเป็นลาว <laughs> พ่อขุนผาเมืองอ่ะก็เมืองก็เป็นภาษาลาวอีก <laughs> แต่คำว่าผาว่าบางเนี่ยเป็นภาษาลาวนะครับแต่ก็ แต่งก็ต้องพูดเขมรได้ด้วยนะครับเพราะว่าในนครหลวงให้ให้พูด ภาษาเขมรเป็นภาษากลางนะครับทางกัมพูชาตอนล่างเขาก็พูดภาษาเขมร ตามสำเนียงเขมรตอนล่างนะครับอ่า นั่นนะครับ ก็ พอสิ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันในปีหนึ่งพัน เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดนะครับพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย ก็ หมู่เครือญาติลูกหลานก็ทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันซึ่งเขมรตอนล่างเขาก็ยังไม่ได้ เขาก็ยังไม่มีอำนาจนะครับแต่ว่าลูกหลานทะเลาะกันเองก็เลยพ่อขุนผาเลยถอนกลับมาอยู่ภาคอีสานนะครับถอนกำลังจากเมืองเมืองเสมราชขึ้นมาอยู่ภาคอีสานแล้วก็ เตรียมทัพ ใช้เวลาสามปีนะครับ ประมาณพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่นะครับใช้เวลาสามปีก็ยกทัพไปยึด สุโขทัยนะครับร่วมกับพระสหายก็คือพ่อขุนบางนะครับแล้วก็ยกสุโขทัยให้พ่อขุนบางส่วนพ่อขุนผาก็กลับเมืองเฮือนนะครับกลับเมืองบ้านใครบ้านมันก็คือบ้านพระองค์อยู่ที่โคราช <laughs> เมืองศรีมาเมืองกลับเมืองราชนะครับแล้วก็กลับไปกลับมาก็จริง อ่าแล้วก็ไปช่วย อ่าเป็นมัคคุเทศก์เป็นอ่า อนุศาสนาจารย์บ้างอะไรบ้างนะครับอ่าในในนั้นที่เขากล่าวไว้แล้วก็ไปสร้างพระเจดีย์ต่างๆในเมืองศรีสัชนาลัยนี่คือ ความเป็นมาพ่อพ่อขุนผาเจ้าเมืองราชและลูกหลานที่ลงไปสร้างนะครับพอมาถึงยุคหลาน พระเจ้าอู่ทอง ก็ไปตรงกับหลานของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือหลานพ่อขุนบางชื่อพญาลิไทยเห็นไหมครับยุคเดียวกันนะครับ ผมสืบอายุแล้วยุคเดียวกันแล้วทีนี้ก็ยังมีเครือญาติที่เป็นสุพรรณอีกเห็นไหมครับ สุพรรณ สุพรรณก็เป็นเครือญาติพ่อขุนผาอีกเพราะว่านามสกุล นำถมเหมือนกัน <laughs> อย่างเช่นพ่อขุนศรีนาวนำถมเป็นพระราชบิดาของพ่อขุนผาเห็นไหมเจ้าเมืองสุโขทัย พ่อขุนศรีนาวนำถมแต่ ขุนหลวงพระง่วก็มีนามสกุลนำถมใช่ไหมครับในจารึกนะในจารึก คุณจีคุณจอดยังไงล่ะครับเนี่ยปู่พญาง่วนำถมเขาก็ยกมาเป็นเครือญาติทางสุโขทัยด้วยนะครับอ่าเขาเป็นเครือญาติกันนะครับอ่าแต่เมืองสุพรรณผมเคยอธิบายไปแล้วอ่าเคยเป็นนครที่ ใหญ่แต่ลดสถานะลงมานะครับ ก็เหมือนตั้งกรุงศรีอยุธยามาก็ อ่า ลดสถานะสุโขทัยลงไปนะครับเป็น เป็นเมืองค้ำจุนเป็นเมืองสำรองนะครับเป็นเมืองเป็นเมืองโอบอุ้มกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะเขาเป็นเครือญาติกันเพราะถ้าไม่เป็นเครือญาติกัน พระเจ้าอู่ทองจะเอากำลังที่ไหนล่ะไปยึด นครหลวงข้างล่างนะครับ ที่พระองค์ไปยึดน่ะเพราะว่า ถูกยึดมาก่อนนะครับเพราะว่าทางตอนล่างลูกหลานของขุนลำพงที่แตกไปจากสุโขทัยน่ะของสบาดโขนลำพงลงมาอยู่ด้านล่างแถวกำปงชนังกับ กำปงชนัง นะครับแล้วก็ไอ้กำโพชนังนะครับมาอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ต่อมาถึงเป็นพนมเปญก็ลูกหลานของ พญาลำพงที่แตกมานะครับ ที่ถูกขับไล่มาก็มาอยู่ที่เดิมนะครับต่อมาเมื่อมีโอกาสเห็นเขาแตกแยกกันระหว่าง ราชวงศ์ ชัยวรมัน ก็ถือโอกาสขึ้นไปยึด ได้ได้หมดเลยในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเห็นไหมครับ ดังนั้น แต่ทางภาคอีสานทางนี้เขาก็ ยัง ยังอยู่เหนียวแน่นเหมือนเดิมทางนี้ยึดก็ยึดไปราชวงศ์ก็สูญสิ้นไปในนครหลวงนะครับ พอมายึดพอราชวงศ์แตงหวานหรือเครือญาติของ พญาลำพงพญาของสบาดขนลำพงเขามีเครือญาติก็สันนิษฐานว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าราชวงศ์ตะซอกปะแอมนะขึ้นมายึดหมด แล้วก็ครองนครหลวงอยู่ ได้สิบเจ็ดปี หลานพ่อ อำนาจเดิมของพ่อขุนผากลุ่มอำนาจเดิมของพ่อขุนผาก็คือพระเจ้าอู่ทองก็รวบรวมพลไปตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางเมื่อตั้งศูนย์กลางแล้วจะต้องมายึดศูนย์กลางเดิมนะครับยึดศูนย์กลางเดิมขับไล่ ฝ่ายตะซอกปะแอมลงไปฝ่ายราชวงศ์แตงหวานน่ะ ครองครองราชอยู่ในมือในนี้ โดยโดยยึดอำนาจของ ชัยราชวงศ์ชัยวรมันที่เก้าหรือว่าราชวงศ์มหิธรนะครับ <laughs> ก็ ก็เสวยอำนาจอยู่สิบเจ็ดปีก็ถูกขับไล่โดย กรุงศรีอยุธยาโดยคำสั่ง ของพระเจ้าอู่ทองเห็นไหมครับสั่งพระราชโอรสมายึดคืนได้หมดแล้วก็ให้เป็นประเทศราชนะครับนี่ ถ้าคำถามว่าอยุธยามาจากไหนเอาเอาเอาทหารมาจากไหนเยอะแยะสามารถไปยึดนครหลวงเดิมซึ่งเคยยิ่งใหญ่มาได้ก็เพราะว่าแตกกันนะครับแตกกันแล้วเขาถือว่าเขามีพลเมืองมากกว่าเขาเป็นศูนย์อำนาจเดิมนะครับ อ่าแล้วเขาเป็นดองกับ อ่า สุพรรณเขาเป็นดอง เขาเคยญาติเดียวกันกับสุโขทัยนะพ่อขุนผาพ่อขุนบางนะครับเห็นไหมพ่อขุนศรีอินทราทิตเห็นไหมครับเขาเป็นเครือญาติกันเขาพูดแต่ว่าตอนไปตีนั้นเขาไม่ได้อาศัยสุโขทัยนะครับเขาอาศัยกลุ่มอำนาจเดิมนะครับ กลุ่มอำนาจเดิมของฝ่ายพ่อขุนผานะครับรวมทั้งหมดเลยนี่ตอนล่างเนี่ย เป็น อำนาจเดิมของพ่อขุนผานะครับ เมื่อไปยึดได้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกนะครับแค่สามปีตั้งเมืองนะครับ <laughs> แล้วก็ยกทัพไปยึดนะครับ ยึดได้นะครับยึดได้ พอยึดได้แล้ว ก็ให้ตกเป็นประเทศราชนะครับให้กัมพูชาขึ้นเป็นประเทศราชนะก็จะเป็นมหายานก็ให้เขาเป็นได้เพราะว่าคำว่าประเทศราชนั้น แค่ทรงบรรณาการนะครับแต่ว่ามีอิสระที่จะบริหารบ้านเมืองไปยังไงก็ได้จะนับถืออะไรก็ได้นะครับจะเป็นมหายานตามเดิมก็ได้นะครับอ่านั่นนะนั่นนะครับว่าประเทศราชต้องแยกแยะให้เป็นอีก <laughs> เอออ่านั่นแหละครับทีนี้ ไปเอาหลักฐานจากไหนล่ะว่ากลุ่มเมืองราช อำนาจเดิมเป็นผู้ไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เพราะว่ามันมีในหลักฐานนะครับสืบไปสืบไปมันก็มีในหลักฐาน ในสมัยพญาลิไทยเห็นไหมครับ อ่าเพราะว่าสืบไปสืบมา อ่า พระง่วนำถมก็เป็นเครือญาติกับสุโขทัยเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรีเห็นไหมครับอ่าเป็นเครือญาตินะครับก็แต่งงานกันแบบเครือญาตินะครับสุโขทัยก็ เป็นญาติ พ่อขุนผา แล้วก็ ขุนหลวงพระง่วก็เป็นญาติทางฝ่ายพ่อขุนผาอีกนะครับแถม แถม พระราชธิดาก็พระราชธิดาเมืองเมืองสุพรรณนะครับ ก็ก็ว่ามีศักดิ์เป็นลุงนะครับมีศักดิ์เป็นลุงขุนหลวงพระง่วมีศักดิ์เป็นลุงของพระราเมศวรผู้เป็นโอรสของ พระเจ้าอู่ทองนะครับผู้ไปผู้ไปร่วมกัน กู้นนคร นครหลวงนะครับไปยึดนครหลวงนะครับเพราะว่านครหลวงไม่ได้อยู่ในอำนาจของ เครือญาติเดิมคือคือมหิธรปุระหมดอำนาจ <laughs> ถูกยึดถูกทำลายไปแล้วนะครับสูญสิ้นนะครับ ก็ไปยึดยึดเอาคืนเพราะว่ามันเป็นบริเวณนั้นมันไม่ใช่ส่วนของเขมรเขมรตอนล่างนะครับเขาแค่มายึดมายึดเอาเขาเห็น เขาเห็นว่าอ่อนแอลงแตกแยกกันนะครับอ่า นั่นนะครับก็ถูกก็ถูกยึดยึดโดยง่ายเพราะว่าแตกแยกกันแล้วนี่อีสานก็จะไม่ลงมาช่วย <laughs> ฝ่ายพ่อคุณผาเมืองลงเมืองลาดอะไรเขาก็ไป เป็นสยามของส่วนส่วนของเขาเองเห็นไหมครับเพื่อเมื่อเขามายึดเขาก็ต้องเอาเสมราชพัตบองไว้เหมือนเดิมเป็นส่วนของสยามตามเดิมนะครับเพราะมันเป็นส่วนนั้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับที่ลงไปสร้างร่วมนะก็เป็นเป็นนครหลวงร่วมก็ต้อง นับเป็นเครือญาตินะครับกัมพูชาก็ยังเป็นเครือญาติของเรานะครับนะ เห็นไหมหลักฐานมันเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้หลักฐานรู้ได้อย่างไรว่าเป็นกลุ่มอำนาจของอ่าอ่าเป็นกลุ่มอำนาจเดิมของเมืองราชมาตั้งกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าอู่ทองเป็นหลานนะครับเพราะว่า ก็ดูจาก หลักฐานทางจารึกนะครับ เห็นไหมครับหลักฐานทางจารึกก็นี่จารึกสุโขทัยปี พศหนึ่งพันเก้าร้อยสองนะครับ เมื่อเขาไปยึด นครหลวง ไปตีไปตี นครหลวงคืนโดยโดยคำสั่ง พระเจ้าอู่ทองนะครับสั่งให้พระโอรสและ ให้ลุงให้ลุงให้พระยาง่วนำถมนะเป็นสองทัพไปหนุนนะครับตีได้สำเร็จนะครับเพราะ มีอำนาจมีอำนาจเดิมมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนผาเห็นไหมมีเมืองบริวารที่เขาเกณฑ์ได้นะครับอันนี้เป็นจารึก เขาสุมนกูฏนะครับที่เมื่อ ตีกรุงศรีอยุธยาได้เพียงหกปีตั้งกรุงศรีอยุธยาได้เพียงเก้าปีก็ขึ้นมาสักการะสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทางเมืองเหนือนะครับทางทางเครือญาติเดิมของฝ่ายพ่อขุนผา อ่า เป็นเครือญาติร่วมของพญาลิไทยเห็นไหมครับ เพราะนั้น ขุนหลวงพระง่วกับพระเจ้าอู่ทองเป็นบุคคลในยุคเดียวกันเพียงแต่พระเจ้าอู่ทองเนี่ยเป็นผู้ตั้งศูนย์กลางสยามเทศนะครับ ดังนั้น ทุกเจ้าเมืองใหญ่ๆเนี่ยถึงอยากจะมา ครองกรุงศรีอยุธยานะครับอยากมาครองศรีอยุธยาเพราะว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นนครหลวงแต่ต้องมาครองนครหลวงถึงจะคุมได้หมด ทุกอย่างนะครับนะดังนั้นจึงจะมีราชวงศ์สุพรรณก็มาครองอยุธยา ราชวงศ์สุโขทัยก็มาครองอยุธยาเห็นไหมครับ เพราะอยุธยาเขาเจตนาตั้งเป็นนครหลวงนะครับ เห็นไหมเป็นนครหลวงของสยามนะครับคำว่าคำว่าประเทศสยาม กับนครหลวงมันสำคัญเห็นไหมประเทศต้องมีศูนย์กลางต้องมีนครหลวงเห็นไหมครับก็เหมือนเรามีนครหลวงร่วมกับกัมพูชานั่นแหละครับแต่เรา มี ผู้นำที่เป็น อ่าเป็นฝ่ายสยามเพราะว่ามีพลเมืองมากกว่ามาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ <laughs> กัมพูชาที่เขาชนะเคยชนะได้ในสมัยพระเจ้าจิตเสนก็อาศัย กำลังจากชวานะครับนี่คือจารึก ที่ระบุกลุ่มอำนาจในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสองนะครับไปตีกรุงศรีอยุธยา ไปตี ศูนย์กลางได้ หกปีนับจากปีที่ชนะมาหกปีก็ขึ้นมาเมืองเหนือนะครับขึ้นมาสักการะสิ่งต่างๆทั้งหลายเนอะสาหลวงสองแควพิษณุโลกนั่นแหละครับมาตั้งหลักอย่างนั้นรวมตัวกันอยู่นั่นแล้วก็ขึ้นไปสุโขทัยไปสักการะ ปู่ย่าตายายนะครับเพราะเขาถือเรื่องบรรพบุรุษนะครับ รวมแล้วพ่อขุนบางสุโขทัยก็ คนอีสานพญาลิไทยคนอีสาน <laughs> ลูกหลานคนอีสานนะครับหมดเลยนะครับ นี่มันมองเห็นความเป็นมาเห็นไหมครับ ทีนี้เรารู้ได้ยังไงล่ะว่าขุนหลวงพระง่วขึ้นไปก็ อ่าก็ เมืองอ่าโทษที <laughs> ก็เมืองนี่ไง ก็เขาบุเมืองสุพรรณเมืองราชเห็นไหมครับขึ้นไป ขึ้นไปบูชารอยพุทธบาทนะครับบน เขาสุมนกุฏแล้วก็ได้ทำจารึกเอาไว้นี่เขาว่าจารึกนะครับ ได้จารึกเอาไว้ว่ามีเมืองอะไรว่างที่เป็นบริวารนะครับแต่ว่าแกนนำก็คือสุพรรณภาวหรือว่าสุพรรณภูมิกับ เมืองราชนะครับเขาเป็นดองกันเขาเป็นดองเขาเป็นดองกันเพราะว่าเมืองราชเป็นผู้พระเจ้าอู่ทองเป็นดองเป็น เป็นลูกหลานของพ่อขุนผาเห็นไหมครับเขาก็อาศัยชื่อเดิมคือชื่อเมืองราชเป็นแกนนำ อ่าสองเมืองสองเมืองเป็นแกนนำตัวแทนเมืองราชก็คือพระราเมศวรนะครับเขาไม่ระบุชื่อในนี้แต่ผมทำนายได้นะครับผมมองได้ แล้วก็ เจ้าเมืองสุพรรณก็คุณหลวงพระง่วนซึ่งครองอยู่ตอนนั้นนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อรบชนะแล้วก็กลับไปสุพรรณเหมือนเดิมเห็นไหมครับรบชนะในปีหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เก้าสิบหก <laughs> โทษที เห็นไหมครับ ส่วนพญาลิไทยก็ขึ้นครองราชย์ในปีหนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบเห็นไหมครับ อ่าขึ้นครองราชย์ได้เพียงสามปี พระเจ้าอู่ทองผู้เป็นหลาน พ่อขุนผาก็มาตั้งกรุงศรีอยุธยาเห็นไหมตั้งกรุงศรีอยุธยาได้สามปีก็ขึ้นไปยึดอ่าก็ลงไปยึดอ่าเมืองลุ่มเห็นไหมครับนครหลวงเมืองลุ่มอ่าได้อ่าเห็นไหมครับ และทีนี้เขาก็ขึ้นมาสักการะ สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบน บนเมืองเก่าเมืองบนเมืองศูนย์รวมของ อำนาจคุณความดีทั้งหลายนั่นแหละครับไปสักการะบูชาไหว้พระพุทธรูป อะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่าลบชนะ <laughs> เพราะว่าลบชนะนครหลวงนะครับยึดนครหลวงได้นะครับ ก็ ภูมิใจแล้วก็พากันมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมก็พากันขึ้นมาเมืองเหนือนะครับมาตั้งหลักอยู่ที่พิษณุโลกหรือที่เรียกว่าสาหลวงสองแคล้วแล้วก็รวมพลทั้งหมดแล้วแหละ ขึ้นไป นมัสสักการะแล้วก็พญาลิไทยซึ่งเป็น พ่อตาของคุณหลวงพระง่วเห็นไหมผู้ครองเมืองสุพรรณเห็นไหมครับ ก็คงจะเป็นพระราชธิดานะครับเห็นไหมครับ ก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีแต่ว่าในจารึกนี้เขาไม่เขียนชื่อเจ้าเมืองก็ดูได้ <laughs> ดูได้มันสอดคล้องกับหลักฐานทางอยุธยาเห็นไหมครับคุณหลวงพระง่ว นะครับครอง สุพรรณเมื่อใดแล้วก็ครองกรุงศรีอยุธยาเมื่อใดเขาก็มีหลักฐานบอกเห็นไหมครับ ทำให้รู้กลุ่มอำนาจเดิมทำให้รู้ว่า กรุงศรีอยุธยาถูกตั้งขึ้นโดยโดยลูกหลานของฝ่ายเมืองราชซึ่งเป็นอำนาจเดิมที่ไปยึดกรุงกรุงสุโขทัยแล้วยกให้พ่อขุนบางเห็นไหมครับเขายังมีอำนาจกลุ่มเมืองราชสืบแล้วก็เป็น อีสานนะครับก็คือ โคราชเมืองเก่าหรือเมืองเสมานะครับอยู่ในเวิร์กนั่นแหละครับรวมไปถึงนู่นแหละเขาเกณฑ์ได้หมดนะครับเขาเกณฑ์ได้ถึงพิมายได้เกณฑ์ได้ถึงอุบลนะครับเขาจะไปขอส่วน เขาจะไปขอกำลังพลนะครับแล้วยังให้เหลือเจ้าเมืองต่างๆเอาไว้ในนั้นนะเอาไว้ดูแลตัวเองส่วนหนึ่งก็ขอมา ขอมาลงมาตั้ง กรุงกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มารวมพลแล้วก็ไปยึดเมืองล่างนะครับเมืองเมืองลุ่ม เมืองขอมนะ <laughs> เราเรียกเขาเมืองขอม <laughs> ซึ่งเรื่องขอมผมก็เคยอธิบายแล้วว่าไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับเป็น มาจากคำว่าภาษาเขมรว่าเมืองนครพระไทยกรมนะครับซกประไทยกรมนะครับก็เราก็ไปยึด เพราะว่าภาษาเขมรเขาเขาเรียกเมืองเป็นซกนะครับ เรียกเมืองกับบ้านเนี่ยเป็นซกนะครับแต่ของเราเป็นเป็นเมืองเป็น นครเป็น ถ้าเป็นใหญ่ๆก็เป็นกรุงอย่างที่ว่านั่นแหละก็ภาษารวมกันภาษาร่วมกันนะครับ อ่าเนี่ย หลักฐานพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสองเห็นไหมครับพญาลิไทยยังไม่ได้บวชเลยยังไม่ได้บวชเนนเลยยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นนับไปนับแบบอ่าลังกาเลยเพราะว่าการบวชเป็นสามเณรของพระองค์นั้นบวชในปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้านะครับอันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยสองเห็นไหมตั้งหลายปีสองสามปีไม่ได้หลายปีหรอกต่อมาถึงได้ไปนิมนต์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ พระคุณเจ้าผู้เชี่ยวชาญจากนู้นมา มาเป็นสมเด็จพระสังฆราชในสมัยของพระองค์นะครับแล้วพระองค์ก็ บวชเป็นสามเณรหมายถึงว่าอันอันเดิมน่ะ ให้ให้พักไว้ก่อนหมายถึงว่าให้ให้ตัดลงเพราะว่าเป็นกติกาของศรีลังกา <laughs> ที่บวชมาแปดปีแล้วก่อนที่จะมายึดอำนาจครั้งที่สองขึ้นครองราชย์ครั้งที่สองนั่นน่ะ เป็นบวชพระนะครับบวชพระเพราะว่า บวชก็คงจะเป็นตามราชประเพณีแล้วก็บวชเลยตามเลยนะครับแปดปีทำให้พระองค์เก่งทุกด้านนะครับทางด้านอักษรนะครับทางด้าน เป็นนักวิชาการเกี่ยวกับศาสนาแต่งไตรภูมิพระร่วงแต่ง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ด้วยในข่าวว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันมีในจารึกวัดป่าม่วงนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านแล้วยังเก่งอักษร เขียนภาษาเขมรอีกเห็นไหมครับอ่า อักษรไทยขอมนะครับหรืออักษรสยามนะที่เคยลงไป ร่วมกันแล้วก็ไปเอาอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะไปปรับปรุงใช้ในนครหลวงด้วยซึ่งมันไม่ใช่อักษรของ กัมพูชาในปัจจุบันนะครับเป็นคนละอักษรกันนะครับแม้จะคล้ายคลึงแต่เขาเอาไปออกเสียงตามแบบของเขาเพราะ เขาไม่ใช่ เถรวาทสยามเทศจึงไม่ต้องมาออกเป็นกะกะคะคะง่ามาเป็นห้าวรรคนั่นแหละครับเพราะว่าสืบแล้วมันไม่ตรง <laughs> มันไม่ตรงห้าวรรคถ้าเขาอยากจะเป็น เถรวาทสยามเทศก็จะต้องเอารูปแบบของสงฆ์รุ่นแรกเอาไว้กะขะคะคะงะจะจะชะชะยะเหมือนพ่อขุนรามอย่างเงี้ยนะหมอพ่อขุนรามก็เพิ่มตัวอักษรแต่ยังคงไว้ซึ่งห้าวรรคนะครับอย่างเช่นวรรคนั้นมี มีห้าตัวหกตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดได้นะครับนะแต่เพราะว่าเวลาเอามาเขียนบาลีก็จะเอามาเฉพาะตัวที่ทางสงฆ์กำหนดเอาไว้ในสี่สิบเอ็ดตัวนั่นนะครับ อ่าก็คือสี่สิบเอ็ดตัวก็คือ อ่า อ่าสระแปดตัวนะครับพยัญชนะ อ่าสามสิบสามตัวรวมสี่สิบเอ็ดตัวนั่นแหละครับกำหนดไว้ตรงนั้นแต่ว่าเวลาเขียนแบบพลเรือนจะเขียน ภาษาไทยปนบาลีปนสันสกฤตก็เขียนไปเลยเพราะว่า ไม่ต้องไปหวาดระแวงเรื่องทางฝ่ายพราหมณ์เขาในอินเดียเขาจะ ต่อเขาจะ ฟ้องร้องเอานะครับอันนี้ไม่ไม่เป็นไรเรา คือต้องเข้าใจนะครับว่า ทางฝ่ายสยามเทศนี่ถือว่า ศาสนาพราหมณ์ เทพเจ้าของพราหมณ์เนี่ย เป็น สังขารนะครับเป็นเทวดาที่ดีเป็นเทพเจ้าที่ดีให้เอามาหนุนหมดให้อัญเชิญไว้ให้มาหนุน พระไตรปิฎก ของพระพุทธเจ้าหมดคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เทพเจ้าเทพยดาพระอินทร์พระพรหมเทพเทวาทั้งหลายแหละนะครับหรือผีต่างๆนานานั่นแหละครับพระกระพุงผีต่างๆทั้งหลาย ให้มาอุดหนุนฝ่ายนามธรรมนะครับฝ่ายนามธรรม ซึ่งเป็นเขาเราเรียกว่าผีนะภาษาภาษาอีสานว่าผี เขมรก็ว่าขโมยนั่นแหละครับ นั่นแหละครับให้มาหนุน มาหนุนหมดเลยเพราะว่าผมไปตรวจดูใน ใน ในหลักฐาน บนรอยพุทธบาทนะครับซึ่งมีความหมายว่าให้เจริญตามรอยพุทธบาทเขาจะใส่ สัญลักษณ์เทพเจ้าไว้มากมายรวมทั้งพระอิศวรด้วย พระอินทร์ด้วย พระพรหมด้วยนะครับเทพต่างๆนานาและพระอนาคตการด้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น หลักฐาน รอยพุทธบาทบนเสาเขาเขาสุมนกูลน่ะน่าจะได้ไปจาก ภาคอีสานนะครับรูปแบบได้ไปจากอีสานนะครับ แต่ไปเขียนว่า ถอดแบบมาจากลังกาซึ่งไปดูลังกาแล้วไม่มีนะครับถึงมีก็ไม่ไม่เหมือนไม่ใช่นะครับอ่า นั่นนะครับ อ่าประมาณนี้ครับท่าน